มอร์เรลล์เชื่อว่าเขาจะน็อกเบนาวิเดซได้ โดยล่าสุดนั้นเดวิด มอร์เรลล์นักชกชาวคิวบาในวัย 26 ปี เจ้าของสถิติการชกชนะ 11 ครั้งชนะน็อก 9 ครั้งเขายังไร้พ่าย ปัจจุบันเดวิด มอร์เรลล์ยังครองแชมป์ชั่วคราว WBA ในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทซึ่งเขามีโปรแกรมขึ้นชกกับทางเดวิด เบนาวิเดซแชมป์ชั่วคราวของ WBC ในรุ่นเดียวกัน ชาวอเมริกัน ในวัย 28 ปี เจ้าของสถิติการชกชนะ 29 ครั้ง ชนะน็อก 24 ครั้ง เขายังไร้พ่ายเหมือนกัน ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ที่สนามทีโมบายอารีนาในลาสเวกัส ได้ออกมาเปิดเผยก่อนการชกกับทางเดวิด เบนาวิเดซว่า ผมมองว่าโอกาสนี้จะเป็นหนทางที่ทำให้ผมปิดปากคนบางคนได้ ผมอยากแสดงให้คนที่บอกว่าผมไม่พร้อมที่จะอยู่ในระดับนี้ ผมจะทำให้ดู ผมอยากพิสูจน์ให้พวกเขาเห็นว่า พวกเขาคิดผิด และในขณะเดียวกัน ผมก็อยากทำให้ครอบครัวของผมภาคภูมิใจอีกด้วย ผมอยากทำให้ประเทศของผมภาคภูมิใจ และสามารถออกไปที่ไหนก็ได้ เป็นตัวแทนในแบบที่ผมทำได้ เดวิด มอร์เรลล์กล่าว ในการให้สัมภาษณ์กับทาง Boxing Scene เมื่อเขาถูกถามว่าเขาจินตนาการถึงการชกกับทางเดวิด เบนาวิเดซไว้อย่างไร เดวิด มอร์เรลล์เขาก็ตอบว่านักชกทุกคนมันไม่ง่าย แต่ผมก็รู้ว่าการชกครั้งนี้จะเป็นการน็อกเอาท์เขาเบนาวิเดซมีจุดเด่นในการเคลื่อนไหวเพียงอย่างเดียว มันคือการโจมตีของเขาเพียงอย่างเดียว เขาเป็นคนที่แข็งแกร่ง เขาเป็นคนตัวใหญ่ แต่หลังจากมาวิเคราะห์คุณสมบัติของเขาแล้ว เขาไม่มีอะไรเลย คุณเคยเห็นเบนาวิเดซใช้ท่าป้องกัน หรืออะไรก็ตามไหม เขาโจมตีคู่ชกได้ เพราะเขาตัวใหญ่เท่านั้น เดวิด มอร์เรลล์กล่าวนั่นเอง